พบกับสรุปสถานการณ์ข่าวสิ่งแวดล้อม Green News Update กับผมชลินอินจิ๋วครับ หลังจากที่ช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับผ่านพ้นไปแล้วนะครับ สมาคมคนรักกระต่ายแห่งประเทศสิงคโปร์ได้ออกมาเปิดเผยว่ามีกระต่ายถูกทอดทิ้งไปแล้วนะครับ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนถึงสิ้นปีที่ผ่านมาอย่างน้อยเกือบ ห้าร้อย ตัว เพราะในปีที่แล้วครับ ตรงกับปีเถาะซึ่งมีกระต่ายเป็นสัญลักษณ์นักษัตร จึงมีผู้นิยมนะครับซื้อกระต่ายมอบเป็นของขวัญให้แก่คนรักและเพื่อนสนิทครับ แต่เมื่อผ่านพ้นปีกระต่ายมาแล้วนะครับ สัตว์เหล่านี้นะครับกลับถูกทอดทิ้งอย่างไม่มีเยื่อใยครับ มาต่อกันที่ข่าวที่สองครับ คณะนักวิทยาศาสตร์นานาชาติ ประเทศสหรัฐอเมริกา ออกมาเปิดเผยว่าพวกเขาสามารถหาวิธีชะลอผลกระทบต่อโลกที่เกิดจากภาวะโลกร้อนได้ครับ โดยการลดก๊าซมีเทนและเขม่าต่างๆ ที่ลอยฟุ้งในอากาศ ซึ่งคณะนักวิทยาศาสตร์ชุดนี้นะครับยังบอกอีกว่าแม้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นตัวการหลักที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนแล้ว แต่เขม่าก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของช่วงฤดูฝนได้เช่นกัน ดังนั้นแล้วนะครับ หากลดปริมาณก๊าซมีเทนและเถ้าถ่านในอากาศลงได้ ก็จะสามารถช่วยลดผลกระทบได้เร็วขึ้นยิ่งกว่าเดิมครับ มาที่ข่าวสุดท้ายครับ เมื่อเร็วๆนี้นะครับกองทุนสัตว์ป่าโลก World Wide Fund หรือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ซึ่งมีสำนักงานประจำประเทศไทยนะครับ ร่วมกับ แปด หน่วยงานภาครัฐ ได้ลงนามในปฏิญาณกุยบุรีโมเดล เพื่อจัดการความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างป่า และฟื้นฟูพื้นที่เกษตรกรรมที่บุกรุกพื้นป่ากุยบุรี อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ กว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ไร่ให้กลับมาเป็นแหล่งอาหารสำหรับช้างป่าและสัตว์ป่าอื่นๆครับ ซึ่งในประเทศไทยนะครับเหลือช้างป่าเพียงไม่กี่เชือกเท่านั้นนะครับ ไม่เพียงแต่ช้างป่าเท่านั้น สัตว์ป่าอื่นๆ ก็ยังต้องอนุรักษ์ไว้ด้วยนะครับ